อาจารย์มีความรู้สึกว่าประเด็นเรื่องการไปไปกาประชามติเนี่ยในในครั้งนี้ประเด็นเรื่องเห็นชอบไม่เห็นชอบเนี่ยมันเป็นประเด็นเรื่องเรื่อง Gen ไหม Gen Z Gen Z Alpha Boomer นั่นนู่นนี่
ใช่เพราะว่านี่คือ Gen X เนี่ยเป็นรุ่นตกท้องช้างนะฮะที่น่าจะโหวตไม่เห็นชอบเยอะกว่า Boomer นะอาจารย์จากที่เขาไป
อือฮะ
นะฮะ
ทำโพลกันมาเนี่ย
อือฮึ
เออ
อาจจะนะ
เจน
ถ้า
อาจจะ
อาจจะนะซึ่งถ้าอาจารย์เป็น
อืม
Gen X อาจารย์จะพูดกับ Gen X ว่ายังไง <laughs> อาจารย์มีอะไร
เฮ้ยจริงๆผม Gen X นะ
อ่า
ผมเป็นปีผมเป็นหัวขบวนของ Gen X นะครับ
โอเค เยี่ยมเลยครับ
ฮะ
งั้นดีเลยครับงั้นอาจารย์ต้องสื่อสารกับ
เออ
Gen X หน่อยครับ
ครับผม
มึงตื่นเถอะ มึงถูกหลอกมานานแล้ว ตื่นได้แล้ว
บอกตรง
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 บอกต้อง
เออ
มันมันถึงเวลาที่แบบว่าพูดกันตรงไปตรงมาเข้าใจง่ายกว่าเนอะนะฮะ
อืมเออ เออ
เออมึงตื่นเถอะ
มึงตื่นเถอะอย่าปล่อยให้เขาหลอกต่อไป
ฟังกู ฟังกันหน่อย
กูรุ่นมึง
เออกูรุ่นมึง
เฮ้ยรุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกัน ไปกาเห็นชอบ
คือรุ่น
ด่วนๆเลย
เออ
คือรุ่นผมมันโตมากับเศรษฐกิจฟองสบู่มันขี่โอกาสมา
อ่า
growth rate ยุคผมเมื่อจบใหม่ๆเนี่ยมัน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ มึงไม่เก่งมึงจบธรรมศาสตร์เกรด สองจุดห้า มึงก็มีชีวิตที่ดีได้ เพราะงั้นมันไม่เห็นความเชื่อมโยงระหว่างการเมืองกับเศรษฐกิจ ตอนนั้นเป็นเผด็จการก็เศรษฐกิจก็โต
อืม
อืม
ว่ามันก็เลยคิดแบบนี้ไงไอ้คนรุ่นผมนี่มันนิสัยเสีย
อ๋อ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 
โหอาจารย์พูดเห็นภาพเลย
อืม
หุยนี่ผมเก็ตที่มาเลยนะเนี่ย
อืม
อ๋อ
โหอาจารย์ใช้คำว่าขี่มาเลยใช่ไหมฮะ
เออผมขี่ขึ้นฟองสบู่มารุ่น
เออ คือแบบ
อ๋
ผมอ่ะ
surfing มาเลย
อ
surf มาเลย
โอกาสทุกอย่างมันอยู่ในรุ่นผม คนไม่เก่งยัง ยังมีฐานะดีได้อย่าคิดว่าตัวเองเก่ง
โอ้โห เออ
อย่าคิดว่าตัวเองมาถึงจุดนี้ได้แล้วเพราะความสามารถของตัวเองล้วน
เฮ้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 
เออ อ่ะความสามารถก็คงจะมีส่วน
ๆถูก
เออ
อยู่แหละแต่ว่า
เออ
สภาพแวดล้อมน่ะมันก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกัน
อืม
โอ้โห
คุณเกิดยุคผมเนี่ยถ้าคุณถูกหวยไปครึ่งหนึ่งแล้ว
อืม
อืม
เศรษฐกิจโตปีละสิบเปอร์เซ็นต์กับเศรษฐกิจโตปีละหนึ่งเปอร์เซ็นต์อ่ะดอกเบี้ยทบต้นสิบเปอร์เซ็นต์กับดอกเบี้ยทบต้นปีละหนึ่งเปอร์เซ็นต์อ่ะรายได้คุณโตเท่าไหร่ growth rate หนึ่งเปอร์เซ็นต์กับ growth rate สิบเปอร์เซ็นต์ก็เหมือนคุณฝากเงินร้อยบาทอ่ะ
อ่า
แล้วผลตอบแทนดอกเบี้ยคุณฝากสิบบาทแล้วทบต้นไปข้างหน้า
อือหือ
กับสิบร้อยบาทได้เงินฝากดอกเบี้ยหนึ่งบาทแล้วทบต้นไป
อืม
คุณเมื่ออายุเท่าผมถ้าคุณ saving ตั้งแต่ตอนทำงานใหม่ๆถึงตอนไหนเราผมว่ารวยกว่าคุณแน่นอนว่า
อืม อืม อืมอืมอืม
อ่าใช่เพราะเงินมันเงินมันต่างกัน
เออ